คัญนะคะซึ่งคิดว่ามันเป็นสำคัญที่ เกี่ยวกับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมาย ฉบับ สูงสุดของประเทศนะคะซึ่งถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เล็ดลอดออกไปเนี่ย โอกาสที่ประชาชนจะสุ่มเสี่ยงสูญเสียดินแดนแล้วก็ทรัพยากรแผ่นดินไปได้สูงนะคะ เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาสำคัญโดยเฉพาะปัญหา มาตรา 178 นะคะ ทุกท่านคงทราบอย่างคะเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 178 ที่ เขียนไว้ว่าบรรดาหนังสือสัญญานะคะ หรือ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือพื้นที่นอกอาณาเขตไทยซึ่งมีสิทธิอธิปไตยหรือมีเขตอำนาจตามสัญญา หรือตามกฎหมายระหว่างประเทศจะต้องออกเป็นพระหรือจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเพื่อให้เป็นตามหนังสือสัญญานะคะ ซึ่งจะมีหนังสือสัญญาที่ว่าเนี่ยให้หมายถึงหนังสือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องการให้ใช้สิทธิ์ในทรัพยากรนะคะแล้วก็หรือจะทำให้ประเทศต้องสูญเสียสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะหรือเกี่ยวข้องกับดินแดนเนี่ยจะต้องให้รัฐสภาพิจารณาภายใน60วันหากรัฐสภาไม่พิจารณา ให้เสร็จภายใน60วันนะคะ ให้ถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบนะคะซึ่ง ในอดีตเนี่ย มาตรา190นะคะถ้ารัฐสภาต้องผ่านความเห็นชอบค่ะอันนี้ก็ เขียนไปเลยว่าถ้ารัฐสภาไม่พิจารณาภายใน60วันแสดงว่ารัฐสภาเห็นชอบซึ่ง มาตรานี้นะคะไปดูว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ทรัพยากรนะคะที่พวกเราได้ขับเคลื่อนรวมถึงดินแดนที่พื้นที่ทับซ้อนไทยกับเขมร เนื่องจากว่า พื้นที่ทับซ้อนไทยกับเขมรเนี่ยมีแหล่งปิโตรเลียม จำนวนมากนะคะจากข่าวที่ ได้สืบเสาะจากข่าวต่างประเทศนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าในกฎกติกาสากลระหว่างประเทศนะคะจะเขียนไว้ว่า ทรัพยากรของประเทศใดนะคะจะต้องสร้างความมั่งคั่งให้กับคนในชาตินั้นนะคะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีการบทบัญญัตินะคะเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี 50 นะคะในมาตรา 66 67 และ 85 วงเล็บ 4 นะคะซึ่งเขียนไว้ว่าให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างสมดุลนะคะแต่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เขียนมาตรานี้ไว้แล้วก็ไม่ได้เขียนด้วยว่าประเทศไทยจะต้องทำตามกฎกติกาสากลระหว่างประเทศนะคะซึ่งอยู่ในมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญปี 50 แต่รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะคะมาตรา 4 เขียนไว้นะคะว่าประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาสากลระหว่างประเทศซึ่งมันจะรวมทั้งเรื่องการใช้ทรัพยากรนะคะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องก็คือเรื่องของมาตรา 54 ของรัฐธรรมนูญฉบับร่างของคุณมีชัยก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่เขียนว่าให้เด็กเนี่ยนะได้เรียนฟรีถึงแค่ภาคบังคับภาคบังคับแปลว่าถึงม.3 นะคะ แต่ว่าในกติกาสากลของ UN นะคะมีเอามาให้ด้วยค่ะ และจะต้องจัดการศึกษาฟรีถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน fundamental ค่ะนะคะก็คือม.6 ค่ะนะคะอันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยทั้งสองมาตราเนี่ยดิฉันคิดว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 4 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นะคะซึ่งอันนี้เราก็อยากจะให้ทางท่านนี่ค่ะตรวจสอบว่า ในการตราร่าง รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวนี่นะคะหนึ่งก็คือว่าขัดกติกาสากลไหมขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 4 ของฉบับชั่วคราวหรือไม่นะคะรวมถึงนะคะว่า มีการขัดประมวลจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีนะคะของครม.ของกรธ.และรวมถึงของสนช.ด้วยหรือไม่เนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีเข้ามายึดอำนาจประเทศเนี่ยบอกว่าจะคืนความสงบสุขให้คนในชาติ ความสงบสุขของคนในชาติจะเกิดได้เมื่อได้รับการปกครองอย่างเป็นธรรมและการใช้ทรัพยากรอย่างเป็นธรรมแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าพรบปิโตรเลียมหรือพรบภาษีปิโตรเลียมประชาชนก็คิดว่ามันไม่เป็นธรรมกับประชาชนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นายกได้ลั่นวาจาไว้นะคะรวมถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็เขียนไว้เช่นกันนะคะอยากเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะท่านในรัฐธรรมนูญ ชั่วคราวนะคะดังนั้นเราก็คิดว่าในการกระทำของไม่ว่ากรธ.สนช.รวมถึงคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการกระทำที่ขัดประมวลจริยธรรมนักการเมืองหรือไม่นะคะ ก็ให้ท่านตรวจสอบนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าจะเป็นปัญหาก็คือว่าเรื่องของ กฎหมาย ออกเสียงว่าด้วยประชามติ ก็คือว่าในกฎหมายว่าด้วยเรื่องการออกเสียงประชามติเนี่ยมีการห้ามประชาชน ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยมันหาอ่านไม่ได้นะคะในพอเปิดเข้าไปว่ากฎหมายออกเสียงด้วยประชามติกลายเป็นพรบของงบประมาณของคุณสมัครนะคะในเว็บของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะซึ่งเราเอ๊ะคุณมีความโปร่งใสเพียงใดในการที่จะให้ประชาชนร่วมกันตรวจสอบซึ่งปรากฏว่าก็หาไม่ได้แต่ว่าทราบจากสื่อมวลชนว่าห้ามประชาชน คล้ายๆว่า แสดงความคิดเห็น say yes หรือ say no อะไรเงี้ยนะยังไม่เห็นตัวจริงว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงก็อยากจะให้ท่านช่วยตรวจสอบด้วยนะคะอันนี้ทั้งสองสามเรื่องนี้ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบว่าการกระทำของสนช.นะคะ ของกรธ.ของครม.เนี่ยมีการขัดประมวลจริยธรรมของข้าราชการนักการเมืองหรือไม่นะคะซึ่ง ประมวลจริยธรรมนะคะมันจะมีข้อ 6 นะคะข้าราชการการเมืองนะคะมีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายและรักษาประโยชน์ส่วนรวม วงเล็บ 7 ก็คือให้ข้อมูลข่าวสารอย่างครบถ้วนถูกต้องไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งการบิดเบือนของคสช.ในการประกาศเจตนารมณ์ว่า จะคืนความสุขให้คนในชาติเนี่ย แท้จริงแล้ว เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะในเรื่องของมาตรา 178 นะคะ